Hey guys สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่องอาจี New Car Family ค่ะ วันนี้ค่ะเรายังอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ค่ะ วันนี้อยู่กับคันสีแดงด้านหลังคันนี้ค่ะ แล้วเราอยู่กันในบูธของ Toyota ค่ะ จะพาทุกท่านมารับชมกับ Toyota ค่ะ Hilux Revo คันนี้ค่ะ คันนี้จะเป็นตัว Wide Tread นั่นเองค่ะ ตัว จี อาร์ Sport ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์อัตโนมัติค่ะ หก สปีดด้วย แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ค่ะ ดีเซล สองจุดแปด ลิตรค่ะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะว่าในบูธโตโยต้ากับไฮไลท์คันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้าง มารับชมกันเลย กับคันสีแดงจริงๆแล้วเขาก็เปิดตัวกันไปแล้วที่ Toyota Allied นะ แล้วก็คันนี้ค่ะมาพร้อมกับมิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถค่ะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ สองพันยี่สิบ มิลลิเมตร ความสูงค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ไปดูตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าคันสีแดงที่เปิดตัวมาเด่นมาก แล้วก็ดูใหญ่ขึ้นมาก อย่างที่บอกว่าความกว้างเขาที่ สอง เมตรเลยนะ แล้วก็สัญลักษณ์ของ Toyota ที่ให้มาเป็นตัวฟอนต์ค่ะ Toyota แบบนี้ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีตัว Dynamic Radar ค่ะ หรือว่าตัวนี้จะเป็นตัวระบบค่ะ Cruise Control นะ หรือว่าระบบล็อกความเร็วแปรผันอัตโนมัตินั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นรังผึ้งขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตจับไว้นิดนึงนะ เพราะว่าเขาจอดโชว์แบบว่าชั้นบนนี้ให้เลย เพื่อที่เราจะได้เห็นช่วงล่างหรือว่าข้างหน้าด้วย ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ จะเป็นกระจังด้านหน้าด้านบนแล้ว ด้านล่างยังมีการใช้เส้นที่เป็นตัวเส้นหนาๆค่ะ เพื่อให้ตัวด้านหน้าดูดุด้วย ตัวกันชนด้านหน้าก็เป็นสีเงินขนาดใหญ่ค่ะนี่เออแต่มันใหญ่จริงนะ มันยาวจนถึงด้านในตรงนี้เลย นี่ <laughs> จะบอกว่าเสียงแตรดังสุดยอดเลย ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะมีตัวเอ่อไม่ว่าจะเป็นตัวกันกระแทกด้านล่างขนาดใหญ่ตรงด้านนี้ค่ะมีหูเกี่ยวด้านในให้สองจุดค่ะนี่มีหูเกี่ยวให้ ไฟหน้านะ ถ้าเป็นทางด้านของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่เป็นแบบ แอล อี ดี มาด้วย แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้ แล้วก็ยังมีตัวไฟด้านข้างค่ะนี่ไฟ Daytime นะ เราด้านในนะ ตัวโคมไฟค่ะ นอกจากด้านนอกที่เป็นตัวครอบแบบนี้แล้ว ด้านในอ่ะเขาจะเป็นแบบว่าเป็นมุกมุกด้านในนะ แล้วก็จะเป็นแบบสีเทาๆแบบนี้ด้วย ฝั่งด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาค่ะ ที่เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าที่เป็นสีดำแบบนี้ ระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้สองจุดนะ นี่มีมาให้สองจุด แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวชิ้นโป่งด้านข้างค่ะ ตรงด้านนี้สีดำตรงนี้ มีฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาคือให้ซุ้มล้อใหญ่มาก แล้วก็ให้เข้ากับตัวล้อที่เป็นล้อ all terrain ด้วย ไปดูด้านในกันค่ะ นี่เข้ามาด้านในตรงนี้ หรือว่าด้านข้างของตัวรถลงมากันเลย ที่บอกว่าเป็นซุ้มล้อสีดำใหญ่ ๆ ตรงด้านนี้ค่ะ ตรงเนี้ยเขาจะมีเหมือนกับว่าตัวช่องลม Aerodynamic ข้างหน้าตรงนี้
ในส่วนของที่นั่ง
นี่ค่ะ ตรงเนี้ยก็เพื่อให้ช่องลมอ่ะในการขับขี่ดีมากยิ่งขึ้นเข้ามาตรงด้านใน แล้วก็เหมือนกับว่าตัดผ่านมาที่ล้อให้ตัวยางอ่ะ ไม่ได้เกิดความร้อนมากด้วยอ่ะตรงทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นยาง บี เอฟ Goodrich ค่ะ ตัวยาง All Terrain นะ แล้วก็สเปคยางที่ให้มาของในตัว Toyota Hilux ตัว จี อาร์ Sport คันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ แอล ที สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะเนี่ยล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เป็นดิสเบรกด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นคาลิเปอร์เบรกด้วย สีแดง เป็นดุมล้อของทาง Toyota ค่ะ แล้วก็ช่วงล่างเป็น monotube อ่าช่วงล่างจะเป็น monotube ที่เป็นช่วงล่างใหญ่ๆ ตรงด้านนี้นะนี่ช่วงล่างด้านใหญ่นี่เห็นไหมตัวโช้คด้านในสีแดงตรงนี้ค่ะอ่ามาทางฝั่งด้านนี้กันบ้างกับกระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็จะมีระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนมาให้ มีตัวกรอบกระจกค่ะที่เป็นสีดำพร้อมไฟเลี้ยวตรงกลางตรงด้านนี้ด้วย ด้านล่างมีตัวกล้องนะ กล้องเป็น สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ นี่ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของทาง Hilux ที่เป็นสีดำด้านข้าง ตัวนี้ก็ให้มากับตัวแก้มข้าง ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาด้วยค่ะ ก็มีมาให้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามากันต่อค่ะ ทางฝั่งด้านข้างเย็นอีกนี่ขออนุญาตนะคะนี่ทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นตัวด้ามจับเปิดประตูที่เป็นสีดำกุญแจ keyless แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ
ห้าโฉมใหม่นะครับเป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ Gen Y อย่างชัดเจนนะครับ
นี่มีมาให้ ราวหลังคาไม่มีนะตรงนี้ราว หลังคาจะไม่มี อ่าแล้วก็เมื่อเป็นรถยกสูงแบบนี้ด้านข้างค่ะ
เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของการเปิดตัวในวันนี้ก็คือเขาแค่เป็นตัวเอง
บันไดก็จะมีมาให้
ที่ เอ็มจีครับเราสนับสนุน
ตัวบันไดที่มีมาให้ก็จะเป็นบันไดสีดำสีดำนะ
เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ และเลือกใช้ชีวิต
เป็นชิ้นเดียวใหญ่ ๆ ตรงด้านนี้เลยแล้วก็ตัวด้ามจับเปิดประตูตรงด้านนี้
ที่ต้องการ เหมือนกับที่เอ็ม จีห้า นะครับเป็นสปอร์ตซีดานคูเป้นะครับที่จัดจ้าน
ก็จะเป็นสีดำกระจกมองข้างสีดำตัวหนังสือ Hilux สีดำตัวจับเป็นสีดำค่ะมาดูด้านหลัง
ไม่แพ้ใคร นะครับบนท้องถนน ทีนี้เรามาดูกันบนสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับเส้นสายของโครง
นี่
หน้านะครับเรามีการเพิ่ม
sport bar หรือว่า roll bar ที่เป็นสีดำแต่เป็นสีดำปีกตรงนี้นะส่วนด้านล่างตรงนี้
ให้มันดูสปอร์ต สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้นะครับก็คือกระจังหน้านะครับ
เป็นเหล็ก เป็นเหล็ก
ดีไซน์และโค้ง Brightness
เพิ่มความแข็งแรงเต็มก็ให้ความเท่เข้ามาในตัวรถเหมือนกันนะ ให้ความเท่มา
โดดเด่น
มีทางฝั่งด้านบนที่ใส่เป็นตัวตั้งแบบเนี้ยแล้วก็โค้งลงไปแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ย
สิ่งที่เพิ่มเติมมาในรุ่นนี้นะครับก็คือโลโก้และเส้นสายสี Piano Black นะครับรอบคัน
ก็ถือว่าเออ ทำออกมาได้สวยนะกับคัน จี อาร์ Sport คันนี้
แล้วก็ยังมีไฟนะครับแบบ
มาที่ฝั่งด้านหลังค่ะนี่ด้านนี้ซุ้มล้อ
แอล อี ดี ทั้งหน้าและหลังเป็น Y shape
อ่าซุ้มล้อก็เป็นซุ้มล้อใหญ่เหมือนกัน
โดดเด่น
ยางเลย เพราะให้เข้ากับยางที่เป็น
สภาพ
all terrain คือถ้ายางตัวหน้าแก้มยางหรือว่าตัวล้อยางมันล้นออกมาใช่ไหม
ก่อนจะเข้าไปภายในนะครับเรามีอย่าง
มันก็จะมีแบบว่า กฎหมายในการใช้งาน ตัวนี้ก็จะทำออกมาเพื่อที่ให้เข้ากับตัว
คือเจ้าแสงอัลลอยสิบเจ็ดนิ้วสีดำนะครับมาพร้อมคาลิเปอร์
ล้อนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง บี เอฟ Goodrich All Terrain
เพิ่มเติมความสปอร์ตเข้าไป
สเปคยางจะอยู่ที่แอลทีสองหกห้าทับหกห้า
ภายในนะครับเป็น
อาร์ สิบเจ็ด
เพราะว่า
จะเป็นขนาดเท่ากันทั้งสี่ล้อเลย
เป็นรถยนต์ที่มี
ด้านหลัง เป็นดิสเบรกสีแดงแล้วนี่
cabin size นะครับใหญ่ที่สุดในคลาส เรายังเพิ่มเติ
<laughs> เราเราก็ไม่อยากใจนี่นะ นี่เป็นดิสเบรกด้านหลังสีดำแล้ว เอยสีแดงค่ะ สีแดงเห็นไหม
ปรับองศาให้กับ
นี่เลยแล้วก็โช้คด้านหลังนี่ค่ะ โช้คด้านหลัง เป็นสีแดงเหมือนกัน แล้วก็แหนบเป็นแหนบข้างหลังจะมีแหนบอยู่ ยังมีแหนบอยู่แต่มีโช้คเพิ่มเข้ามา
จอครับยังคงมีนะครับขนาด
อ่า
สิบ นิ้ว
เราอาจจะมองเห็นแบบว่าได้อย่างชัดเจนขึ้นเนาะกับรถตัว GR Sport คันนี้ค่ะ ถ้าเป็นด้านหลัง
นะครับในส่วนของ
นี่เห็นด้านหลังไหม
ต่อนะครับ
ขอดูไฟนิดนึงนะ ไฟค่ะ ถ้าเป็นไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี แต่ถ้าเป็นตัวด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นไฟถอยหรือว่าไฟที่เป็นไฟเลี้ยวตรงนี้หรือไฟสัญญาณฉุกเฉินน่ะจะเป็นไฟหลอด ไฟหลอดกลมๆแบบนี้ไฟหลอดนี่ด้านบนด้านล่าง มีตัวสัญลักษณ์ของ Hilux GR Sport แล้วก็ Hilux Revo ค่ะ อยู่บริเวณด้านนี้หมดเลยอ่าอยู่บริเวณด้านนี้หมดเลย เพิ่มขึ้นมาเนาะตอนแรกอะ ไม่รู้นะความรู้สึกอะจีถ้ามันไม่มีอันเนี้ยมันก็จะเจอ จี อาร์ กับตัวนี้ใช่ไหมแต่เนี่ยเขาให้มา front ด้านหลัง มีตัวเปิดจับเปิดสีดำขนาดใหญ่ไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็สัญลักษณ์ของตัวโตโยต้าด้านหลังที่เป็นสีดำมาดูด้านล่างค่ะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นตัวกันชนนะ พร้อมกับตัวแป้นตรงเนี้ย ตัวนี้จะไม่ใช่ดำแบบ ไม่ใช่ดำเหมือนดำเงาอย่างเงี้ยมันจะดูเข้มๆใช่ไหมมันจะออกเป็นให้เราเห็นแบบสว่างสว่างหน่อยเพราะอาจจะโดนไฟด้วยเนาะเป็นสีดำขนาดใหญ่ มีตัวกันชนหลังที่เป็นสีดำเงา เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้สี่ด้านหน้าสองด้านหลังสี่ แล้วก็ท่อเราจะเห็นด้านนี้ค่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้จีไม่แน่ใจว่ามันเป็นส่วนไหนเนาะเพราะว่าปกติแล้วถ้าเห็นข้างหลังตรงเนี้ย มันจะมองแบบหรือว่าเขาไว้ทำตัวระหว่างแชสซีใช่ไหม อ่า มันเป็นชิ้นใหญ่เนาะ แล้วก็ถ้าอยากเห็นยางอะไหล่ต้องผ่านตรงนี้ไปก่อน เราจะได้เห็นยางอะไหล่ด้านนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเห็นไหมว่าตัวโช้คกับตัว ดิสเบรกด้านหลังจะเป็นสีแดง มองเห็นได้ชัดจากทางด้านหลังของตัวรถเลย
ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
กระบะด้านท้ายเบา มือเดียวนะ นี่มือเดียว เบาแล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลัง นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตัวหูเกี่ยวที่เป็นอลูมิเนียมปะหรือว่าเป็นโครเมียมสี่จุดมีมาให้ แล้วก็ทางฝั่งของด้านหลังค่ะ
นวัตกรรมต่างๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เมื่อกี้ได้แผ่นกล้องไหมคะ
จริงๆนะครับ
ครีบฉลามด้านบนปกติเราจะเจอเป็นสีดำเนี่ยให้มาเป็นสีแดง แน่ครีบฉลามด้านบนเป็นสีแดงใครที่ชื่นชอบหรือว่า ชอบสีแดงอยู่แล้วอ่ะก็คันนี้เลยนะนะเข้ามาดูคันนี้เลย
ตัวรุ่นต่างๆจะเป็นอย่างไร
นี่
โอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรีย ยนเชิญครับ คุณพงศักดิ์เลิศระวีวัฒนวงศ์ครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทเอ็ม
จะบอกว่า ภายใน ภายในมาดูภายใน
จีเซลประเทศไทยจำกัดครับเรียนเชิญครับ
นี่ เป็นลายลายเอกลักษณ์ของเขาแหละ จะบอกว่าเขาก็จะมีการตกแต่งลวดลายมา มีตัวเปิดที่เป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็ให้กระจกไฟฟ้าสี่บานอัตโนมัติทั้งสี่บานมาเลย มีช่องวางขวดน้ำมาให้ ที่วางแขนหรือเท้าแขนให้เป็นหนังด้วย
เรียนคุณแรกวาสิริโยธีครับ
นี่ให้เป็นหนังด้วย
และคุณ
เดินด้ายสีเทานะ ทั้งหมดเลยภายในค่ะ
คุณเจ้าเฟิง คุณซุย คณะผู้บริหาร
อ่า
คณะผู้จัดการ ท่านแขกผู้มีเกียรติ
เข้ามาดูด้านในกัน
และสื่อมวลชนทุกท่านครับ
ด้านในก็โอเคเลยนะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ
จะบอกว่า
กับรถยนต์ทั้งสี่รุ่นที่
ที่จะให้ดู
เอ็มจี
ของผู้โดยสาร
เราเปิดตัวและเป็นไฮไลท์ในงาน
ด้านหลัง ตรงนี้มีไหม
มอเตอร์โชว์ในครั้งนี้
มีสิ มันต้องมี
เรียกได้ว่านะครับ เอ็ม จี เรามีความหลากห่ลาย
นี
ในการที่จะทำตลาดรถยนต์ของเมืองไทย
ที่คาด belt เป็นสีแดง ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารด้านหน้า
ตั้งแต่
หรือว่าผู้โดยสารด้านหลังก็ให้มาเป็นสีแดงค่ะ
กลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า เริ่มที่ เอ็ม จี Cyberster
เป็นสีแดงเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่แดงตรงนี้
เอ็ม จี โฟร์ Electric
ตรงนี้ก็มีแดง
ทั้งรุ่น Long Range
อ่า ตรงนี้ก็มี แดง
Normal Range และรุ่นสมรรถนะสูงอย่าง X-Power
แล้วก็ตัวเบาะค่ะ จะเป็นวัสดุอย่างดีเลยนะ ตัวเบาะตรงนี้ แล้วก็จะมีรู
เอ็ม พี วี ไซส์กลางอย่าง
ระบาย อ่ามีจุดยึดเบาะเด็กมาให้
เอ็มจี Max เซเว่น
ที่เท้าแขน
รวมไปถึง
มีมาให้เหมือนกัน
เอ็มจี ไฟว์ Pro
นี่
รถยนต์ในกลุ่มของ
แล้วก็นี่ค่ะ belt
เครื่องยนต์สีดำ
belt ด้านหลังสีแดง เออ นั่งได้นะสบาย
เราเชื่อมั่นว่าการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ในวันนี้นะครับ
ข้างหน้าค่ะ ช่องปรับอากาศสองช่อง
การสะท้อน
พอร์ต Type C สองพอร์ต
ความคิดของเราในการที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค
แล้วก็ เนี่ย คือ คือด้วยความที่อาจิก็มีรถของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหม
ที่มีการเปลี่ยนไปอย่าง
รถตัวเองอะเวลาเกี่ยวของตรงเนี้ยมันสบาย
เราพร้อมแล้ว
เพราะว่าเวลาใช้งานอะ
ที่จะนำเสนอทางเลือก
มันสามารถจะห้อยกระเป๋าห้อยอะไรอะสะดวกเลยเวลาในการเก็บของในตัวรถ
ที่มีความโดดเด่น ทั้งในเรื่องของดีไซน์
นี่ก็จะมีมาให้เหมือนกัน
นวัตกรรม
ไปดูด้านหน้ากันดีกว่าอึ๊บ
และราคา ภายใต้แบรนด์หลัก
เอ้ยชิบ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 
เทคโนโลยีแฟชั่นและ
ไปดูที่ฝั่งทางฝั่งด้านหน้ากันบ้าง
นอกจากนี้นะครับ
ทางฝั่งในตัวรถด้านหน้าตรงนี้ค่ะ
เราได้ นำ เอ ไอ
นี่ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นตัวเปิดที่เป็น
มาใช้ในการทำงาน เพื่อยกระดับแบรนด์
โครเมียมนะ มีการตกแต่งด้านข้างที่เท้าแขนช่องวางขวดน้ำแล้วก็ตัวล็อกรถตัวปลดล็อกกระจกไฟฟ้าที่บอกไปว่าสี่บานอัตโนมัติทั้งสี่บานตัวปรับกระจกพับกระจกค่ะดูด้านข้าง
ให้มีความล้ำสมัย และเข้า คนยุคใหม่ ได้มากยิ่ง ช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะครับ ผมขอ เข้าสู่ช่วงการประกาศราคา
นี่ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ
ดังนี้เลยครับ
ตัวเบาะให้มาเป็นไฟฟ้า
เริ่มที่
นี่ฝั่งด้านนี้จะเป็นไฟฟ้านะ เดี๋ยวเราไปคอยไปดูฝั่งด้านนู้นกัน
New เอ็มจี Cyberster คันนี้นะครับ
แล้วก็ตัวพวงมาลัยค่ะ ตรงนี้ที่ให้มาก็จะมีคาดสีแดงด้านบน
รถสปอร์ต Roadster แบบเปิดประทุนสองที่นั่ง
มีตัวปรับตรงนี้เออมีตัว
รถรุ่นนี้นะครับเรา
สัญลักษณ์ตรงนี้เป็นจี
ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้บริโภคชาวไทย
อาร์ แล้วก็ตัวก้าน ไม่ใช่สีดำหรือสีเงิน มันมองเป็นสีเทาอ่ะมันมองเป็นสีเทามีประกายด้านในด้วย
เรามียอดจองรถรุ่นนี้นะครับ ปัจจุบันถึงเกือบหนึ่งพัน
นี่ค่ะ มีตัวระบบ Cruise Control ให้ใช้
New เอ็ม จี Cyberster นะครับ
มี Paddle Shift ให้
เราจะมีจำหน่ายเพียงรุ่นเดียวนะครับ
มีตัวปรับให้เดี๋ยวเรามาดูว่าปรับได้เท่าไหร่
เป็นรุ่นหลังคา soft top หลังคาสีดำนะครับ
ดันเข้าหาตัว ดันออกดันลง
ภายในเราจะมีสี
ดันขึ้น
สามสีด้วยกัน
ปรับได้สี่ทิศทางค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มการใช้งานไม่ว่าจะเป็น
คือสีแดง Flame Red สีเหลือง
ปุ่ม Engine
Photon Yellow
หรือว่า Push Start
และสีบรอนซ์เงิน Bullet
ปุ่มปิดระบบระบบ
Silver
ตัวเซ็นเซอร์นี่ค่ะ
ภายในจะมีสองแบบด้วยกันนะครับ
มีวิวตัวกล้องแล้วก็ตัวระบบ
ที่ผ่านมาเรานำรถมาโชว์เนี่ยภายในจะเป็นสีแดง
blind spot ตัวนี้ก็บี เอส เอ็ม มีตัวเปิดให้แป้นเป็นสปอร์ตด้วย
หลังจากได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
เวลาเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเป็นสปอร์ตเลย
เราจะปรับเปลี่ยนเป็นสี two-tone ดำแดง
อ่ะเดี๋ยวลองมาดูด้านในกัน
จะ match กับสีภายนอกคือสีแดงและสี
ตัวเรือนไมล์ค่ะ ใน จี อาร์ Sport นะ ก็จะเป็นตัวเรือนไมล์ที่ด้านซ้ายด้านขวาเป็นเข็ม ตรงกลางเป็นหน้าจออ่าเป็นตัวกลางเป็นหน้าจอ ดู Type A Type B ดูข้อมูลการขับขี่หรือว่าการเข้ามาเช็คระยะทางนั่นเองค่ะ ไฟสัญญาณไฟฉุกเฉินก็จะขึ้นอยู่ด้านบน แล้วก็มีการแจ้งเตือนไฟระบบไฟต่างๆเนาะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่ม multifunction การใช้งานค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านขวาที่มีระบบป้องกันการชนด้านหน้า เตือนเมื่อรถออกนอกเลน มีสัญลักษณ์ถุงลมนิรภัย ถุงลมนิรภัยมีมาให้ เจ็ด ตำแหน่ง แล้วก็ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ นี่ทางด้านนี้ก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียง มีโหมด มีเพื่อเอ่อรับสายวางสายแบบ hands-free ให้เนาะแบบใช้งานแบบว่า เชื่อมต่อกับตัวหน้าจอสัมผัสที่ให้มาอ่ามาดูทางฝั่งด้านนี้กัน ตัวจอ ตัวจอตรงนี้นะ จะให้มาเป็นขนาด แปด นิ้ว แล้วก็ให้ดูบริเวณคอนโซลกันก่อน เพราะว่าตัวบริเวณคอนโซลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านบนตรงนี้ นี่ ทางฝั่งด้านบนตรงนี้นะ เป็นลวดลาย เป็นตัวสัญญาณไฟฉุกเฉินลวดลาย แล้วก็ข้างในตรงนี้ค่ะ จะมีประกายมุกด้วยเนี่ยเป็นประกายเหมือนดวงดาวด้านใน เขาทำออกมาได้สวยนะ คอนโซล ตอนนี้เลย บอกว่าสวย แล้วก็ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว ด้านล่างก็จะมีระบบแอร์อัตโนมัติ ตรงด้านนี้ มีตัวฟังก์ชันขับเคลื่อนสี่ล้อให้ใช้ด้านขวา ไม่ว่าจะเป็น เอช ทู เอช โฟร์ แล้วก็ แอล โฟร์ ตัวนี้ก็จะมีให้ มีแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายให้ มีพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็ power outlet charge ให้มาสองข้างแบบนี้เลย อ่า แล้วก็จะมีตัวช่วยลงทางลาดชัน diff lock ด้านหลังเฟืองท้าย แล้วก็ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ มีช่องวางขวดน้ำให้ มีปุ่ม Eco แล้วก็ Power ให้ใช้งานไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในตัวเมืองใช้ Eco ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตามต่างจังหวัด หรือว่าขับขี่ระยะทางไกลๆก็ใช้ตัว Power ก็ได้เหมือนกัน ตัวเกียร์นี่ค่ะ เกียร์อัตโนมัติ ไอตัวเบรกมือเป็นแบบ manual ที่เท้าแขนเป็นหนังเดินด้ายสีเทาอึบ นี่ ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของให้พร้อมกับตัวปลั๊กแปลงไฟด้านใน ตรงนี้เป็นปลั๊กแปลงไฟนะ สัมผัสและตัวนี้จะไม่ใช่ power outlet charge แล้วก็มาที่เบาะทางฝั่งของผู้โดยสาร ให้ดูอันนี้ เป็น manual เบาะเป็น manual แล้วก็หัวหมอนจะมีตัวฟอนต์ จี อาร์ ค่ะ มีตัวปีกด้านข้าง จริงๆอ่ะ มันจะผิวสัมผัสเหมือน Alcantara เนาะจะเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์ใช่ไหม แต่ก็สวยนะ มีรูระบายด้านใน มีตัวกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือ เอ้ยให้มาแบบหน่วง นี่ค่ะ อ่า มี cool box ให้ แล้วก็ การตกแต่งบริเวณคอนโซลด้านหน้า ด้านบนกัน ที่บังแดดนุ่มมาก จับแล้วนุ่มมาก มีช่องเสียบบัตรด้านข้างค่ะ ฝั่งด้านคนขับ ด้านซ้ายของฝั่งของผู้โดยสารก็จะเป็นช่องเสียบบัตร แล้วก็กระจกในการใช้งาน ไฟส่องสว่างเป็นแสงสี warm แสงสีเหลือง แล้วก็ช่องใส่แว่น กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติพร้อมปุ่มการใช้งานค่ะ มีปุ่มการใช้งานอยากจะใช้แบบตามปกติหรือว่าจะให้มันตัดแสงอัตโนมัติก็ได้ นี่ก็จะเป็นภายในของ Toyota Hilux Revo นั่นเอง เดี๋ยวเราไป สรุปด้านหน้าดีกว่าเนาะ เพราะว่าเปิดเครื่องยนต์น่าจะยากหน่อย เพราะว่ามันชันอยู่ เดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้าอีกทีหนึ่งค่ะ ไปกันเลย ตัว Toyota Hilux Revo GR Sport เดี๋ยวจะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า
แน่นอนครับสีพิเศษ นี้ก็คือ
ตัวนี้เป็น ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ
คือ
เอาเหรอ เอาจริงเหรอ
สีนี้ต้องเรียกว่าเป็นสีที่ลูกค้าเนี่ยเรียกร้องเรามา
เราต้องคุยกับทีมงานนิดนึงเพราะว่า จะบอกว่ามันจะเปิดได้ไหมเนี่ย
อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ เอ็มจี
เฮ้ยลองดู
โฟร์ Electric นั่นก็คือตัวสมรรถนะสูงของเราทางซ้าย
ลองดู แล้วเขาจะไปยืนอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้ อ่ะ อ่ะ ลื่น ลื่น หัวแตก
มาพร้อมกับมอเตอร์คู่
เปิดได้ไหมเนาะ
แรงม้าถึง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า
เปิดได้ เปิดได้ เปิดได้เปิดได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ร้อยนิวตันเมตร สมรรถนะสูงเรียกว่าเทียบเท่ารถสปอร์ต
อึ๊บ เฮ้ย เปิดได้เปิดได้
รถรุ่นนี้นะครับ
แล้วก็เบาด้วย ผู้หญิงก็เปิดได้ นี่ใช้งานได้ แล้วก็ตัวฝา
และแน่นอนครับ
เครื่องยนต์ก็จะเป็นตัวฝาสีดำสัญลักษณ์ของ Toyota มีแผ่นฉนวนกันความร้อนให้ นี่คือหน้าตาของห้องเครื่องยนต์ค่ะ
รถรุ่นนี้จะมาพร้อมกับสีตัวถัง
นี่ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์อย่างที่บอกไปเป็นดีเซล
ที่โดดเด่นนะครับ
สองจุดแปด ลิตรนะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย อ่ะไปนี่ก็จะเป็นให้เราดูประมาณนี้
ในรถรุ่นนี้นะครับก็คือ
เฮ้ย เปิดได้ลงได้เคลื่อนได้ปกติเลยเออ
หนึ่งล้าน หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
หนึ่งสองสาม แหม ก็ใครที่อยากจะเข้ามารับชมกับทางตัว Toyota GR Sport ก็สามารถมาได้ที่บูธของทาง Toyota ค่ะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานียังมีเวลาอยู่นะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่อาจิจะพาทุกท่านมารับชมค่ะ ก็ยาวไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนเลยก็มาได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family ด้วย แล้วก็อยากคอมเมนต์อยากจะให้พาไปดูรถรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะไปแวะบูธไหนฝากติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ